สวัสดีค่ะ วันนี้แม่มีสไลม์มาเล่นกัน ไม่ใช่สไลม์นมสดนะคะ แต่นี่คือสไลม์ตด จะตดยังไง ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มที่ใส่นี่นะ กาวน้ำข้น 1ถ้วยตวงนะคะ ตวงเลย ตามด้วยน้ำเปล่าอีก1ถ้วยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ใส่สีตามชอบนะ เดี๋ยวเอาสีอะไรดีอะ เดี๋ยววันนี้แม่ผสมสีนิดนึงดีกว่า ลองสีชมพู ผสมฟ้านิดนึงนะ ชมพู ใส่ฟ้าเข้าไปนิดนึง เติมสีม่วงลงไปนิดนึงนะคะ ดูซิว่ามันจะสีเป็นยังไงนะ ตอนนี้แม่ก็ใส่สีชมพูเยอะเลย สีฟ้านิดนึง สีม่วงนิดนึง ออกมาเป็น ม่วงอ่อนๆ ชมพูออกม่วงนะ ประมาณนี้เนาะ ทีนี้จากนั้นนะคะ เราก็มาที่น้ำสไลม์ น้ำยาสไลม์ ซึ่งแม่เหมือนเดิมค่ะ ใช้กลีเซอรีนบอแรกซ์นะ 1ส่วน น้ำเปล่า 3ส่วน ผสมกันไว้ ตอนนี้แม่ผสมเก็บไว้อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มใส่กันเลยนะ แล้วก็คนเลยค่ะ มันจะมีบางส่วนที่เริ่มจับตัวนะ ดูสิ เห็นไหม ทำครั้งนี้แม่อยากได้ก้อนใหญ่ๆนะ จะได้เล่นสนุกๆ มาใส่เข้าไปอีก ตอนนี้นะคะ เนื้อก็จะเป็นสไลม์แล้วนะ เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ ทิ้งเอาไว้ 10 นาทีค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ดึง 10 นาทีแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าเนื้อสไลม์เป็นยังไงนะ เนื้อสไลม์ต้องแน่นๆแข็งๆเลยนะ คือต้องดึงขาดอะต้องแบบนี่อย่างเงี้ย ไม่ยืดมากมายนะ ออกมากันเลย มันจะต้องดึงขาดได้ประมาณนี้นะคะ ขอฟังเสียงนิดนึงนะ ก่อนจะ ทำตด อุปกรณ์นะคะ แม่ก็จะใช้ ถ้วยชินจังค่ะ ถ้วยเบียร์ชินจัง ที่ตอนนั้นแม่รีวิวเบียร์ไปใช่ไหม มาเป็นอุปกรณ์ทำเสียงตดของเรา ตดประมาณท้องเสียเลยค่ะเสียง <laughs> ก็เสร็จแล้วค่ะ สไลม์ตดของเราก็โอเคอยู่นะ เป็นเสียงตด บางทีอาจจะเหมือนเสียงในห้องน้ำบ้าง เหมือนเสียงท้องเสียบ้างนะคะ แต่ก็สนุกดีทำเล่นกับเพื่อนๆนะ แล้วอย่าลืมนะเนื้อสไลม์จะต้องไม่ยืดมากนะคะ จะต้องฉีกได้เนี่ย ดึงแล้วหลุดเป็นชิ้นๆอย่างนี้ได้นะ มันถึงจะเป็นเสียง แล้วก็เอามาใส่ถ้วย แล้วก็กดๆเล่นกันนะ ลองไปเล่นแล้วมาเล่าให้แม่ฟังนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ ที่สำคัญนะ เล่นเสร็จอย่าลืมล้างมือให้สะอาดนะคะ หรือถ้าแพ้ยังไงก็บอกคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ จะได้รักษาทันนะคะ แล้วก็ฝากติดตามแม่ปูเป้ที่เพจแม่ปูเป้กับ Instagram แม่ปูเป้ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ไปด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะช่วยแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะช่วยแชร์ด้วยนะคะ